สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ผมมีอาหารจากเมืองระนองเมืองสุราษฎร์ มาเล่าให้ฟังครับ ถ้าท่านฟังไปแล้วก็นึกอยากจะไปลองลิ้มชิมรสนั้น ก็ ต้องไปจนกระทั่งถึงสุราษฎร์ ถึงระนอง ถึงจะได้ ลิ้มสมอยากนะครับ ผมไประนองมา2 วัน แล้วก็เพิ่งกลับมา เมื่อวานนี้เอง วันไปนั้น ก็นั่งเครื่องบินไปลงที่สุราษฎร์ธานี เครื่องออกจาก กรุงเทพนั้น ก็ประมาณ 10:50 น.กว่าจะได้วิ่งขึ้นสู่อากาศก็ 11 บินชั่วโมงหนึ่ง ก็ไปถึงที่สุราษฎร์ธานี พอไปถึง ผมก็ ตรงเข้าไปใน เมือง เพื่อจะไปรับประทานข้าวไก่อบ ของ เฒ่าแก่ตือ หรือนิวเลี้ยงฟ้า ข้าวไก่อบของเขานั้นน่ะ ลือชื่อ แล้วก็ถ้าใครไป สุราษฎร์ธานี แล้วไม่ได้ไปรับประทาน ข้าวไก่อบนิวเลี้ยงฟ้า ก็เหมือนกับว่า ไม่ถึงสุราษฎร์นะครับ อาหารอร่อยของสุราษฎร์ยังมีอีกหลายอย่าง ประเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบ เอาเรื่องข้าวไก่อบ ซะก่อนดีกว่า เพราะว่าสนนราคามันไม่แพง เป็นอาหารจานๆ <coughs> ในกรุงนั้น เรามีข้าวไก่อบเหมือนกัน ข้าวไก่อบเลิศรส อยู่ที่ตรงพัดพงนั่นแหละครับ นั่นก็เป็นข้าวไก่อบ ที่อร่อยอร่อย คล้ายๆกับนิวเลี้ยงฟ้าที่สุราษฎร์ธานี แต่ที่ กรุงเทพนั้นสนนราคามันแพงกว่า เพราะว่ามี ต้มยำกุ้งที่อร่อยอร่อย รับประทานให้คล่องคล่องคอด้วย ส่วน เฒ่าแก่ตือ ที่สุราษฎร์ธานี เขาก็มีของน้ำน้ำให้สด มะระ ต้มกระดูกหมูนั้นมักจะหมดไปก่อนเพื่อน ก็จะมี ไก่ตุ๋น กับเห็ดหอม ที่ยังมีอยู่ หรือมิฉะนั้น เราก็ไปสั่งเกาเหลา เครื่องใน เป็นเกาเหลาเครื่องในเลือดหมู ที่ขายอยู่ในร้านเดียวกัน มารับประทาน กับข้าวไก่อบ ข้าวไก่อบนี้ เป็นสูตรของเฒ่าแก่ตือเขาทำมานานแล้วครับ แล้วก็แต่เดิมเขาก็อยู่อีตรงข้างๆโรงแรมตาปี เป็น ห้องแถวคูหาเดียว คนที่จะไปรับประทานนั้นมีจำนวนมากกว่า ที่จะรับไหว เขาก็เลย สอนให้หลาน ทำไก่อบ แล้วตัวเองก็ขยับขยายไป ซื้อห้องใหม่ อยู่ตรงหัวมุมปากทางเข้าตลาดเกษตร กว้างขวางครับ ก็ ตั้งได้หลายโต๊ะ ที่ตรงนั้น ก็เป็นทำเลที่เหมาะ กว่าที่เดิม แต่เสียงของรถราที่มันวิ่งที่ตลาดเกษตรนั่นนะ มันออกจะหนวกหูสักหน่อยหนึ่ง เฒ่าแก่ตือเขาก็อยากจะ ติดแอร์เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ ยังดูว่า ติดแอร์แล้วมันจะคุ้มไหม ประเดี๋ยวพอเห็นติดแอร์เข้า คนที่สุราษฎร์ก็จะไม่ไปกิน มันจะเป็นซะอย่างนี้ เขาก็เลยรีรีรอรออยู่ ข้าวไก่อบตามสูตรของเฒ่าแก่ตือเนี่ยนะครับ มันอร่อยอีตรงน้ำราด เป็นน้ำที่ได้จากการอบไก่ แล้วก็มาผสม อีกทีหนึ่ง ผสมเนย ผสม แป้งเล็กน้อย แล้วก็ราดเป็นน้ำอย่างใสๆนะฮะ แล้วก็การดองแตงกวาของเขานั้นเขาหั่นแตงกวา ตามขวาง หั่นบางเฉียบเลยทีเดียว แล้วก็ดอง รสออกหวานนิดๆน้ำส้มที่รับประทานด้วยนั้น ก็มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน เข้ากับไก่อบ และน้ำราดซึ่งมีรสเค็ม อร่อยอร่อยมากทีเดียวครับ เขาก็ยังทำเป็ดย่างอีกด้วยเป็ดย่างเขาก็ไม่แพ้ใคร ถ้าท่านไม่รับประทาน ไก่อบ ท่านจะรับประทานข้าวหน้าเป็ดก็ย่อมได้ แถมยังมี ข้าวขาหมู ให้ท่านรับประทานด้วย ถ้าผมไปถึงที่นั่นผมจะต้องไปทุกที นอกจากจะไม่มีเวลาซะจริงๆแต่ไปคราวนี้มันเป็นเวลาเหมาะครับ จะไปในงาน เปิดโรงงานบรรจุน้ำแร่ ที่ระนอง ของคุณ การุณ โคสิตสกุล เจ้าของโรงแรมจันสมธารา โรงแรมจันสมธารานั้น ไม่มีชื่อคุณการุณครับ แต่เอาชื่อคุณจันสมแทน คุณการุณนั้น เป็น ผู้ที่ ทำมาค้าขายเป็นนักธุรกิจ เมื่อปี 2518 คุณการุณ ก็ได้สมัครผู้แทนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็ได้รับเลือกเป็นผู้แทน พร้อมกับ คุณบัญญัติบรรทัดฐาน รองนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นมา คุณการุณก็ไม่เล่นครับ ไม่เล่นการเมือง แต่หันมาประกอบอาชีพ ทางด้าน ทำโรงแรม คือโรงแรมทาราเนี่ยครับ ก็มาปรับปรุงซะ จนกระทั่ง มีความเจริญ มีระดับมาตรฐาน แล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีตึก5 ชั้น ทางด้านหนึ่ง รวมห้องพักแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีประมาณราวๆ200 กว่าห้อง โรงแรม จันสมธารานั้นใช้ชื่อภรรยาคือคุณจันสม ตอนนี้ ก็เลย เปิดโรงงานบรรจุน้ำแร่ใส่ขวด น้ำแร่ที่เมือง ระนองนั้นเป็นน้ำแร่ร้อน แต่ผิดกับที่อื่นผิดกับที่สันกำแพง ที่ ไม่มีกำมะถัน ตามปกติ ถ้าน้ำแร่ ขึ้นมาจากใต้ดินเป็นน้ำแร่ที่ร้อนแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีกำมะถัน ส่งกลิ่นฟุ้ง จนกระทั่ง ต้องไปทิ้ง เก็บเอาไว้ก่อน จนกระทั่งมันหมดกลิ่น ถึงจะดื่มได้ เหมาะอย่างเดียวที่จะอาบและแช่ สำหรับโรคผิวหนังอะไรต่างๆนานาผดผื่นคันสิวอะไรพวกนี้ จะช่วยได้มาก แต่สำหรับน้ำแร่ที่ระนองนั้น มีอยู่บ่อหนึ่ง ซึ่งมีกำมะถันน้อยมากครับ คือไม่มีกลิ่น แต่มีฟลูออไรด์มาก ก็เลยต้อง มีการ กำจัดฟลูออไรด์ออกไป ไม่ให้เกิน คือตามมาตรฐานนั้นจะต้องมีได้0ไม่เกิน 0.2 ก็ต้องทำให้เหลือแค่ 0.2 ถึงจะเป็นน้ำแร่ที่ เข้ามาตรฐาน คุณการุณได้ ทำสัญญากับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นเจ้าของบ่อน้ำแร่ ทางการก็ มีการทำสัญญาตกลงกันว่าจะให้ค่าตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ เมื่อผ่านไปแล้ว คุณการุณก็สร้างโรงงานน้ำแร่ขึ้นมา เป็นโรงบรรจุที่มีกำลังผลิตได้ ขวดขนาดครึ่งลิตรเนี่ย 4,000 ขวดต่อชั่วโมง เป็นโรงงานขนาดกระทัดรัดครับแต่ได้มาตรฐาน ตามมาตรฐานน้ำแร่ของเยอรมนี แล้วก็ได้อย.แล้วด้วย ผมกับคุณการุณนั้น ได้ รู้จักมักคุ้นกันมาเป็นเวลานาน แล้วตอนที่ สมัยที่ นิยมอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกันเนี่ยนะครับ ผมก็ให้คุณหมอเสกลงไป จัดแจงทำศูนย์เกี่ยวกับเรื่อง ออกกำลังกาย ไปทำให้จนเป็นที่เรียบร้อยคนที่ไปที่นั่นนะฮะ ถ้าเป็นพวกอัมพฤกษ์นิยมไปกันมาก เพราะจะได้แช่น้ำแร่ แล้วก็ได้ทำกายภาพบำบัด อยู่ที่นั่นด้วย ตอนนี้คุณการุณก็ เชิญผมไปเป็นประธานเปิดโรงงานน้ำแร่ เพราะว่าเราคลุกกันมาด้วยเรื่องนี้ตั้งนานแล้ว วันที่ไปถึงคุณการุณก็ มารับ เข้าไปกิน ข้าว ที่นิวเลี้ยงฟ้า จนอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ออกเดินทาง ไปยัง ระนองครับ สุราษฎร์ กับระนองนั้น ถ้านับจากสนามบิน ก็จะเป็นระยะทาง190 กิโลเมตร ถ้าเข้าไปในตัวเมือง ต้องบวกไปอีก14ต้องบวกไปอีกนะครับ เพราะว่าสนามบินนั้นอยู่ทางด้านนอก ด้านถนนข้างนอก ถึงสนามบินก่อนถึงจะเข้าไปในตัวเมืองได้ ระยะทางก็190ขับ อย่างสบายๆ ก็จะเป็นเวลา3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือ ขนาดที่เรียกว่ายวดยานไม่มากนัก รถรา ผ่านไปมาไม่มาก ก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ตามสบายๆ แต่รถที่คุณการุณมารับผมนั้นเป็นรถเบนซ์500 SEL เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ ความเร็วนั้น สม่ำเสมอดี ในการแซงในการจะเข้าทาง ทำได้ฉับไวฉับพลันทันด่วน ไม่มีอันตราย เราถึงได้ใช้เวลาประมาณราวๆ2 ชั่วโมง 15 นาที ก็มาถึงครับ ถึงระนอง โดย เลี้ยวเข้า ทางที่จะไปฝั่งตะวันตก สุราษฎร์นี่อยู่ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝั่งตะวันออก เราก็ไปตามถนนสุราษฎร์ชุมพรนี่แหละ พอถึงหลังสวน เลยไปอีก4 กิโลก็จะมีทางแยก ไปทาง ตะวันตก ทะเลฝั่งตะวันตกหรือทะเลอันดามัน อีก67กิโล ก็จะไปถึงราชกรูด จากราชกรูดอีก26กิโล ก็ถึงเมืองระนองครับ ไปถึงระนองวันแรกนั้น ผมก็ถามหาน้ำยาก่อน คุณการุณบอกว่าน้ำยาเอาไว้กินตอนเช้าอย่างที่เราเคยกินกันดีกว่า วันนี้ ให้ลอง อาหารญี่ปุ่น เขามีกุ๊กญี่ปุ่นครับเป็นกุ๊กคนไทยเนี่ยแหละครับแต่ทำปลาดิบทำซูชิ เขาได้เปรียบ ตรงที่ว่าที่ระนองนั้น มีปลาสดเสมอ มีปลาสดๆโดยมากเป็นพวก ปลากระพง จะมีซาบะก็มีเหมือนกันแต่ต้องสั่งไป โดยมากก็เป็นปลากระพงซึ่งเขาทำสองอย่าง อย่างหนึ่ง ติดหนัง อย่างหนึ่งแล่เอาแต่เนื้อ ไอ้เจ้าแบบติดหนังนั่นมันอร่อยมากครับ เราก็เล่นไอ้เจ้านี่ไปก่อนเลย คุณการุณก็สต็อก ไวน์เซาท์แอฟริกา มีชาดอนเน ก็เป็นไวน์ขาวที่เหมาะสำหรับรับประทานกับ อาหารทะเลเป็นอย่างยิ่ง รสชาติเหมาะมาก สนนราคาที่ซื้อก็ประมาณ490 บาท ที่เพนินซูล่านะครับ แช่เย็นเฉียบขนาด10 ดีกรี 10 องศาเซลเซียสเนี่ยนะฮะ ก็ ทำให้ ปลาดิบนี่อร่อยอร่อยกว่ากินกับสาเก หมดจากปลาดิบเราก็ปลาอีกแล้วครับเอาปลาจาระเม็ดสดๆมา ทอดกรอบ ทอดขนาดที่เรียกว่า กินกันจนกระทั่งเหลือแต่ก้างกลาง ครัวที่ โรงแรมจันสมธารานั้นนะ ทอดปลาสู้โกธิไม่ได้ แต่ก็ยัง กรอบได้ หัวตลอดหางเช่นเดียวกัน โกธิที่ผมว่านี้ก็คือที่หัวหิน ปลาที่เขาทอดเนี่ยนะฮะเขามีกระเทียมเจียว โปะมาข้างหน้าอีกมาก กินกระเทียม เจียว กับปลาที่ทอดจนกรอบเหลือแต่ก้างกลางเนี่ยแม่มันอร่อย สำหรับปลาจาระเม็ดที่ครัวทางด้านนี้ทอดก็ใช้ได้ครับ คือครีบกรอบ หัวกรอบ นั่นก็ ทำให้เจริญอาหาร ต่อมาก็เป็นกุ้งที่เอามาจากกระบุรี กระบุรีนี่มี กุ้งน้ำจืดที่เขาเรียกว่ากุ้งสองน้ำ สองน้ำนี่อยู่น้ำเค็มก็ได้อยู่น้ำจืดก็ได้ น้ำทั้งสองผสมกันเป็นน้ำกร่อย ก็มีกุ้ง อันนี้ก็เหมือนกันครับตัวเล็กหน่อยอย่าไปเทียบกับกุ้ง สามตัวกิโล อย่างที่นู่นนะฮะ ที่ วัดราชู ที่พรหมบุรี แต่ก็เป็นกุ้งที่หวานอร่อยเนื้อไม่แข็ง รับประทาน กันสองอย่าง อย่างหนึ่งทำแบบกุ้งเต้น อีกอย่างหนึ่งเผามาเฉยๆเรารับประทานกับข้าว ผมก็ขอให้เอากุ้งนางนี่นะครับกุ้งน้ำจืดเนี่ย ผัดสตอมากินหน่อย โอ้โห เจริญอาหารกันเหลือเกิน มื้อนั้นครับ อย่างอื่นไม่ต้องวุ่นต้องวายอะไร กินกุ้งกินปลากันอยู่แค่นี้ ก็อร่อยอร่อย ผู้การถาวรที่ไปด้วยกับผมนั้นท่านบอกว่า กินแล้วมันรู้สึกว่า ไม่กินกุ้งไปอีก6 เดือนเพราะฟาดเข้าไปหลายตัวครับ วันรุ่งขึ้น เรากิน ขนมจีนน้ำยาปักใต้ ที่อร่อยอร่อยเหมือนเดิม ไอ้เรื่องไอ้อะไรต่างๆนานาเนี่ยมีเยอะแยะไอ้พวกผักหญ้าต่างๆเนี่ยนะครับ พวกของที่ รับประทานกับขนมจีนนี่มีพร้อม ตั้งแต่ ผักดอง ผักบุ้งลวกโอ้ มากมาย แถม ไข่ต้มน้ำแร่ด้วย ไข่ต้มน้ำแร่อันนี้ไม่เหมือนที่แจ้ซ้อน เพราะว่า เขาต้ม จนแข็งแหละครับไข่ต้มน้ำแร่ ต้มกันจนแข็ง แล้วเราก็ รับประทาน เป็นไข่ต้มกับขนมจีนน้ำยา ของอื่นก็มีครับ อาหารเช้า ตอนเช้านะที่นั่นเพียบเลย มีทั้งของฝรั่งมีทั้งของไทย คือขนมจีนมีทั้งข้าวผัด หลังจากที่ทำพิธีเปิด บรรจุ น้ำแร่ ลงขวดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ ไปยังรีสอร์ทของจันสม ที่อยู่เลยออกไป ทางด้านที่จะไปยังท่าเรืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือ ที่ตรงนั้นเป็นภูเขาสูง แล้วก็ลาดลงมาสู่ท้องทะเล คุณการุณมีเรือ สำหรับจะไปยังเกาะสอง มีเรือสำหรับล่องไปยังเกาะ สุรินทร์ ซึ่งไปทางนี้ไปใกล้กว่าที่จะไปจากทางภูเก็ต แต่คุณ การุณมีเรืออยู่ลำเป็นเรือเร็ว ใช้เครื่องยนต์ติดท้าย4เครื่อง วิ่งได้ประมาณราวๆ35 น็อต35 น็อตนี่ก็คือ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในทะเลนะครับ เราโฉบไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ไปลอยลำอยู่ที่หน้าเกาะสองหรือวิกตอเรียพอยต์ ซึ่งเคยเป็นของไทย ที่ตรงนี้ชื่อว่าเมืองมะลิวัน แล้วโดนอังกฤษเข้าฮุบไป นี่แหละครับเราก็ไปดู ไปมองดูซากเรือ ของไทยที่ทางพม่ามันยิงจม แล้วมันก็ลากไป เอาไปเกยตื้นให้ผุพังไป แล้วเราก็กลับมา ที่เกาะพะยาม ซึ่งเป็นเกาะที่มีการปลูกมะม่วงหิมพานต์ที่ให้ผลดีอย่างที่สุด ขึ้นไป เอาหอยนางรม ซึ่งคุณการุณเลี้ยงไว้เอง ที่ทะเล หน้ารีสอร์ทจันสม ทั้งหอยแมลงภู่ ทั้งหอยนางรมนะครับปล่อยกันสดๆเดี๋ยวนั้น แล้วก็เอาลงไปล้างน้ำทะเล ขึ้นมารับประทาน ผมนั้นรับประทานได้แค่ ตัวเดียวเท่านั้น แต่มันหวานอร่อยอร่อยสนิกอะไร ที่ตรงนั้นแหละครับไปกินของทะเลปิ้งของทะเลเผา กันที่ เกาะพะยาม แล้วก็กลับมา ไปคราวนี้ไม่ได้เข้าไปในเมืองเพื่อไปกินขนมจีนน้ำยา เพราะว่ากอบุญลือตอนนี้เขาไม่ได้ขายน้ำยาตอนเช้าแล้วครับ ขนมจีนลือชื่อเชลชวนชิมเมื่อสมัยก่อนนั้นคือกอบุญลือ แล้วมีอีกร้านหนึ่ง เจ้าของร้านนั้นชื่อขาเตียง ก็ยังมีอยู่ ก็เพียงผ่านไปดูเท่านั้น ระนองตอนนี้เจริญมากนะครับ แล้วก็สิ้น ปีนี้ราวๆเดือนธันวาคม สนามบินใหม่ทางวิ่งยาว2.5 กิโลก็จะเสร็จ ตอนนี้ละสำเร็จแล้วครับ ท่านอยากจะไปเที่ยวก็เชิญได้ ตามสบาย ผมไปรับประทานอะไรมาก็ เอามาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ